ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคการใส่ฉายา มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็วันนี้ผมมี2ฉายานะครับที่ว่าเด่นๆเลย ก็คือมี ยิงนิ่งแต่ว่าลั่นกระสุนช้า กับ ลั่นกระสุนไว แต่ว่าปืนดีด เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะ ไปที่ คลังก่อนเพื่อน เปเล่ที่ผมจะใส่ ก็สำหรับอัคนะเพื่อนๆนะผมก็จะใส่เป็นใบนี้นะ นี่ ผมจะใส่เป็นใบนี้นะหมวกเปเล่ นี่สัตว์ประหลาดคุ้มข้างนะเพื่อนๆผมจะใส่เป็นใบนี้ แล้วก็มาที่ฉายานะด้านฉายา ผมก็จะใส่เป็นนี่เพื่อนๆการควบคุมแรงถีบ นี่บวก4เพื่อนๆนะ แล้วก็ อันที่2ผมก็จะใส่เป็นความเร็วเคลื่อนที่บวก2นะอยู่ที่บางคนจะใส่นะบางคนอาจจะใส่เป็นระเบิดสูตรก็ได้นะ ระเบิดสูตรก็ นี่นะ ระเบิดสูตรอยู่ที่บางคนเขาจะใส่นะเพื่อนๆนะ ก็อยู่ที่ชอบความชอบของแต่ละบุคคลนะเพื่อน ก็ส่วนมากผมก็จะเล่นถ้าเป็นผมนะ ผมจะเล่นเป็นลั่นสี่นะเพื่อนๆนะผมชอบลั่นสี่มากกว่านะคือผมคิดว่าผมคุมปืนนิ่งแล้วไงแต่ผมก็ชอบแบบ อัตราการลั่นกระสุนมันไวอะแต่บางคนเขาอาจจะยิงช้าก็จริงเพื่อนๆแต่เขาแลกมาด้วยความแม่นนะ เราอาจจะยิงเร็วก็จริงเพื่อนๆแต่เราอาจจะยิงไม่โดนเขาอย่างเงี้ยแต่เขาอาจยิงเราแบบว่า ทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ไป เดี๋ยวเราจะมาเทสกันเพื่อน ระหว่าง2ฉายานี้ฉายาไหนจะดีกว่ากันนะเพื่อนนะ ใครที่ใช้ฉายาไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะเพื่อนนะ มาพูดคุยกันได้นะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นฉายา ลดแรงถีบนั้นเพื่อนนะ โหแบบสุดยอดเลยเพื่อนๆถ้าลากหัวยังไงก็โดนนะเพื่อนนะ ยังไงก็โดนนะเพื่อนนะถ้าลากหัว ลองคลิกค้างดูเพื่อน ก็คือจะไม่ค่อยดีดมากนะ ไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปยิงบอทกันดีกว่า โอ้ เสียงปืนระห่ำเลยนะเพื่อนยิงอยู่ตรงไหนกันไม่รู้ โอ้นู่นไงเพื่อน เจาะกำแพงอยู่ เรียบร้อยเพื่อนเจอบอทยิงตาย <laughs> เจอบอทยิงตายแล้วเพื่อนๆนะ ก็คือจะนิ่งมากนะเพื่อนนะ ถ้าค่อยๆคลิกยังไงก็หัวทุกเม็ดนะเพื่อนนะเนี่ย ก็คือมันจะดีดมากไม่มากนะเพื่อนให้เราลากกดเอานะ แต่ปกติผมก็จะไม่ค่อยได้เล่นฉายาดีไงเพื่อน ต้องลองไกลๆนะเพื่อนนะ สุดแล้วหมดแล้วเพื่อน ว้ายเรียบร้อยเพื่อน นั่นทุกคนมันเหลี่ยมกับผมด้วย บอทมันอย่างฉลาดเลยแน่นี่แน่ไม่โดนเพื่อน <laughs> SC เพื่อนๆมา เรามาลอง SC ที่ว่าเห็นเขาลากแบบว่านิ่งๆกันดูเพื่อนๆมันแตกต่างกับ โอ้เพื่อนๆ SC ไม่ต้องพูดถึงเลยเพื่อนๆแทบแบบว่าไม่ดีดเลยเพื่อนๆ SC อ่ะ ก็ดีนะเพื่อนๆก็ดูเอานะ SC นะเพื่อนๆนะ นิ่งสัสๆนะเพื่อนๆโอ้โห เกินอ่ะเพื่อนๆ SC อ่ะ โห ก็คืออาจจะลั่นกระสุนช้านะเพื่อนแต่แรกก็ด้วยความนิ่งนะ โอ้เพื่อนๆดูสิ แบบนิ่งจัดๆนะเพื่อน SC เอา ไม่ออกแล้ว กระสุนหมดนั้นเพื่อนนะ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนฉายากันดีกว่า เมื่อกี้ผมก็ ฉายาที่ผมใส่ก็นี่นะเพื่อนนะ หมวกกันเลย นี่หมวกตัวนี้เลยเพื่อน ที่ใส่ ฉายาก็ นี่เพื่อนๆควบคุมแรงถีบนะเพื่อนๆนะนี่ อย่างนิ่งนะเพื่อนๆ SC ผมบอกเลย ยศยงยศดาวนี่ยิงหัวแตกหมดอะเจอฉายานี้เข้าไปนะ สำหรับผมผมจะชอบใช้ลั่นสี่นะเพื่อนจัดไป ผมไปเทสให้ดูเปลี่ยนเลย นี่ผมก็จะใส่เป็นลั่นสี่นะเพื่อนส่วนมากนะผมชอบนะ มันอาจจะดีก็จริงนะแต่ว่าผมชอบอัตราการลั่นกระสุนมันนะผมก็จะใช้กับคิดคู่นะเพื่อนนะ ก็จะเป็นอะไรที่แจ่มมากนะเพื่อนๆนะ ถ้าสำหรับใครชอบแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะเพื่อนนะ ไป ว่าใส่เป็นตัวนี้นะเพื่อน ไปเดี๋ยวเราไปเทสกันเลยเพื่อนแต่ผมใส่ถูกไหมล่ะ ถูกนะเพื่อนๆนะ ไป อันนี้ลั่นไวนะเพื่อนแต่ดีดหน่อยนิดนึง ดีดเป็นกุ้งเลยอะเพื่อนๆไม่ใช่หน่อยหรอก เพื่อนๆก็ลองดูเอานะระหว่างเมื่อกี้ <laughs> ดีดเป็นกุ้งเลยนะเพื่อนๆ ก็คือต่อให้คลิกๆยังไงก็ นี่นะเพื่อนๆนะ ให้ภาพมันเล่านะเพื่อนๆนะ โอ้โห แลกมาด้วย การลั่นกระสุนที่ไวนะเพื่อนนะ ไปเดี๋ยวผมตายตอนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน SC ให้ดูเพื่อนๆว่ามันจะนิ่งหรือมันจะดีดเป็นกุ้ง โอ้แต่ปืนนี่สุดยอดเพื่อนๆผมบอกเลย ก็คือผมชอบมันลั่นกระสุนนั่นเพื่อนนะ ลั่นไวมากนะเพื่อน ร้อยเพื่อนมา SC กันเลยเพื่อนเดี๋ยวเสียเวลานะเพื่อนนะ เมื่อกี้ SC นิ่งๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูทีนี้นะ SC นะเพื่อน ก็คือนี่เพื่อนๆลั่นกระสุนไวก็จริงนะเพื่อนนะ แต่มันก็อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็ดูเอานะเพื่อนๆนะ โอ้โหดีดเป็นกุ้งเลยเพื่อนเดี๋ยวเราไปยิงกันดีกว่า ก็คือดีดเป็นกุ้งเลยนะเพื่อนๆนะ คือถ้าเพื่อนๆคลิกนี่เกิน3ครั้งนี่คือเรียบร้อยแล้วเพื่อน ฟันหัวเพื่อนไม่โดนไม่โดน มาเด้ ตายเพื่อน ลองอักบ้างเพื่อนอัก เหมือนว่าจะดีดเป็นกุ้งไหม หักนั่นเพื่อนโอ้โห อันนี้ขนาดกดแบบว่า3คลิกนะเพื่อนนะ ก็คือยังไงก็กุ้งนะเพื่อนนะ โอ้โห ดีเป็นกุ้งเลยนะเพื่อน ผมก็ไม่เข้าใจแล้วมันจะยิงอะไรกันตรงนี้นะเพื่อนนะ
Chain headshot. Triple kill. Headshot.
ยืนเป็นกบเลยนะเพื่อนตรงเนี้ย
Chain headshot. Chain headshot.
แต่ถ้าจะเอาฉายานี้มาเล่นกับ
Chain headshot.
ปืนนี้ก็อย่าหาทำนะเพื่อนนะ เพราะว่า มันเล่นได้นะเพื่อนแต่ว่ามันอย่าเลยเดียวเพื่อนมันดีด
Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
เก็บไม่ได้นะเพื่อนนะ ก็นี่นะเพื่อนๆก็ระหว่าง2ฉายานี้เพื่อนๆนี่ ระหว่างลั่น4เนี่ยเพื่อนๆนะกับ ควบคุมแรงถีบนะเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ